ด่วนลิเวอร์พูลกำลังเผชิญกับวิกฤตหนักที่สุดในรอบหลายปี ภายใต้การคุมทีมของอาร์เน่สล็อต พวกเขาแพ้ในพรีเมียร์ลีกไปแล้วถึง สี่ นัดติดต่อกัน อันดับร่วงไปอยู่ที่ หก เกิดอะไรขึ้นกับหงส์แดง BallBrief สรุป สาม เหตุผลมาให้คุณ หนึ่ง. เกมรับสุดรั่ว ปัญหาใหญ่ที่สุด การป้องกันลูกตั้งเตะพังไม่เป็นท่า ล่าสุดกับเบรนท์ฟอร์ดก็เสียประตูง่ายๆ จากลูกทุ่มและจังหวะผิดพลาดส่วนตัวของกองหลัง แถมฟานไดค์ยังมีส่วนเสียจุดโทษอีกด้วย วินัยเกมรับหายไปไหนหมด สอง. ซาร่าไม่ใช่คนเดิม แนวรุกขาดความเฉียบขาด โมฮัมเหม็ดซาลาห์ที่เคยเป็นเครื่องจักรถล่มประตู ฟอร์มตกอย่างน่าหายใจ ก่อนหน้านี้เขาทำประตูในลีกไม่ได้ถึง หก นัดติดต่อกัน ผู้เล่นคนอื่นๆ ก็ดูอ่อนล้า ไม่มีพลังในการ pressing เหมือนที่เคยเป็น สาม. แท็กติกสล็อตยังไม่ work ในลีก ชัยชนะสวยหรู ห้า ต่อ หนึ่ง ใน UCL อาจเป็นภาพลวงตา เพราะแท็กติกของสล็อตยังไม่สามารถรับมือกับทีมที่เน้นการป้องกันและโต้กลับเร็วในพรีเมียร์ลีกได้ ทีมดูขาดความสมดุล และการแก้เกมยังไม่ทันท่วงที นี่คือการพิสูจน์ครั้งใหญ่ของอาร์เน่สล็อต เขาจะกอบกู้วิกฤตนี้ได้หรือไม่ หรือหงส์แดงจะหลุดวงโคจร UCL ในลีกไปเลย คุณคิดว่าใครควรเป็นแพะรับบาปในสถานการณ์นี้ คอมเมนต์มาบอก BallBrief ด่วนเลยครับ